วันนี้ยายน้อย เสนอเมนู แกงไก่ใส่เส้นร้อนแล้วค่ะ ฉุนพริกค่ะเพื่อนจ๋าคงจะเผ็ดน่าดู เอาพริกกับเครื่องลงไปคั่วแล้วนะคะ น้ำเดือดใส่ไก่ลงไป ภาษายอนะคะ <coughs> แกงไก่ใส่วุ้นเส้น แกงไก่ใส่เส้นร้อนค่ะบ้านยายน้องห้องเส้นร้อนนะคะเพื่อน เมนูบ้านๆนะคะ เมนูโบราณ แต่นานมา ว้าว อันนี้วุ้นเส้นนะคะ ใบแมงลักที่ยายจี๊ดปลูกไว้กำลังสวยเลยค่ะเพราะฝนตก ยายน้องก็ว่าบัวเพชรนะยายน้องตำบ่ฮอต ตำพริกบ่ฮอต10 หน่วย ยายน้องปรุงเลยค่ะ ผงนัว ใส่ลงไป ให้มันอร่อย ปลาร้าขวด นัวหน่อยนะคะนัวหน่อย น้ำปลาหอมๆนิดหน่อยใส่ลงไป <coughs> โอ้ยพริก ฉุนคักพี่น้องเอ้ย <coughs> คือสิแซ่บยังคัก ข้าวคั่วง่ายๆสไตล์น้องนะคะแกงวุ้นเส้นใส่ไก่ค่ะ โอ้ย คั่วไก่ให้เดือดนะคะแล้วเจ๊น้องก็ปรุงไปแล้ว ว้าว ตามนั้นค่ะเพื่อนๆ ยายน้องจะไม่ใช้วุ้นเส้นที่นิ่มๆนะคะยายน้องจะใช้วุ้นเส้นแบบนี้เลยค่ะแล้วพอมากินเขาจะเหนียวนุ่มมาก ยายน้องปรุงแล้วนะคะ หรือนางดือ อันนี้ยายน้องก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะดับกลิ่นคาวของไก่ เดี๋ยวผักอีตู้หอมๆนี่ไปใส่ทีหลังนะคะเพื่อน โอ้หน้าตาน่ากินมาก เมนูอันนี้คืออันอหย่างวะไก่ไต้น้ำเลยค่ะเพื่อนแต่บ่แม่นไก่ไต้น้ำนะคะ แกงไก่ใส่เส้นร้อนค่ะภาษายอถ้าภาษาไทยก็แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะแกงแบบบ้านๆโบราณโบราณนี่หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ว้าวหอมจริงค่ะจัดไป อันไหนอร่อยก็ทำกินไป จัดไป ใส่น้ำไป ไก่เริ่มรัดตัวแล้วใส่น้ำเพิ่มลงไปเพราะยายน้องจะใส่ วุ้นเส้นนะคะ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็เหลือใบแมงลัก แล้วก็ชิมได้เลยค่ะ เพิ่มน้ำอีกนิด ซดน้ำนะคะทำซดน้ำ แกงยอนะคะแกงยอโอ้ไก่ เป็นไก่เลยนะคะเต็มกระทะเลยค่ะ เข้าครัวง่ายสไตล์น้องนะครัวบ้านๆแต่อร่อยแน่นอน ว้าวเด้อนางเด้ออีกแล้วค่ะเพื่อนจ๋า รอนะคะรอน้ำเดือดค่ะ โอ้สุนพริกแต่อร่อยแน่นอนเดี๋ยวปรุงทีหลังอีกนะคะเดี๋ยวยายน้องเช็คก่อนว่ากี่นาทีแล้ว ว้าว อร่อยแน่นอน คนยังไงก็ไม่คาวนะคะเพราะว่ายายน้องคั่ว เครื่องแล้วก็เดือดเดือดแล้วก็เอาไก่ลงไปน้ำเดือดแล้วค่ะไม่มีคาวค่ะคาวเดียวมืดมันมีอยู่ค่ะ แต่กินคาวบ่มีแน่นอนถ้ายายน้องเฮ็ดแกงนะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะใส่วุ้นเส้นแล้วก็ปรุงเพิ่มค่ะเพื่อนจ๋า เดือดมาแล้วค่ะเดือดมาแล้ว ใส่วุ้นเส้นไปเลยค่ะเพราะว่าวุ้นเส้นแบบนี้จะนานหน่อยนะคะ น้ำเดือดมาแล้วลมจะแรงหน่อยค่ะเพื่อนจ๋า ชนบทบ้านเราเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะคะแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ลม ไม่วอยนะคะลมแรงเลยค่ะ จัดไปนะคะ ครีเอเตอร์ รังสรรค์คอนเทนต์ของแต่ละช่องแตกต่างกันไปนะคะเพื่อน ช่องยายน้องก็คือการทำอาหารเข้าครัวทำอาหาร แล้วก็ไป ตามสถานที่ต่างๆที่ตัวเองชอบไปนะคะ ยายน้องชอบ ขอเป็นความบันเทิงก็แล้วกันค่ะ ของยายน้อง เป็นกูรูก็จักสิเอาหยังมาเว้านะคะเพื่อนจ๋ายายน้องบ่ถนัดหาข้อมูลหา ความรู้ ยายน้องก็ไปทั่วทีทั่วแดนตามภาษายายน้องนี่แหละค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไป คลิปก็จะนานหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า คุณ AI เขาแจ้งมา ให้เพิ่มความยาวของคลิป ยายน้องก็จัดไปค่ะ จัดไปนะคะ เพื่อนๆถ้าคลิปยาวเพื่อนๆดูคลิปไม่จบก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ยายน้องก็ทำไปตามสไตล์ของยายน้องเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็จะดื้อนางดื้อนะคะ ดื้อนางดื้อต่อไปค่ะ เราชาวครีเอเตอร์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็เด้อนางดื้อ ยายน้องก็ว่าไปทั่วที่ทั่วแดนนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อสร้างความบันเทิงให้ตัวเอง แล้วก็สร้างความบันเทิงให้เพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายน้องนะคะ ถึกใจแด้บ่ถึกใจแด้ยายน้องก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆตามภาษายายน้องนี่แหละค่ะ ยายน้องก็เป็นตัวตนของยายน้องที่สุดแล้วค่ะ ว้าว เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวให้น้ำเดือดผุดๆก่อนนะคะยายน้องจะชิม นี่แหละแซ่บที่สุดแล้วค่ะเมนูอัน แกงเส้นร้อนใส่ไก่แบบนี้นะคะคันเว้าไปก็เว้าถึงความหลังนะคะเพื่อนๆ คันอย่างน้อยได้กินเมนูนี้ปานขึ้นสวรรค์เลยค่ะ แกงไก่ใส่โนอัน ใส่ เส้นร้อนนี่นะคะ ชิม คุณอารมณ์นะ โอ้ ลมพัดแก๊สในน้องหนีหมด อร่อยแล้วค่ะนัวลึกด้วย อร่อยแล้วค่ะนัวลึกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิขอเพิ่มปลาร้าอีกจักนิดหน่อย ยังนัวบ่ลึกปานเดสำหรับยายน้องเอานัวแล้วค่ะเพื่อนๆนัวสุดๆแล้ว มาเสร็จเรียบร้อย
นัวลึกเลยบอก
นัวลึกเลยจ้ายายจี๊ดจ๋า
นัวลึกลับ
นัวลึกอร่อยนี่ใบแมงลักที่ยายจี๊ดปลูกไว้นะคะเพื่อนๆข้างบ้านหอมหอม
นัวลึกลับลึกลับ
จัดไปยายจี๊ด ใส่ใบแมงลักยายจี๊ดลงไป จัดไปหอมหอม สองเอื้อยน้องสายบันเทิงนะคะ เน้นความบันเทิงค่ะ
เน้นกินค่ะ
เน้นกินเน้นกินเน้นความบันเทิง
เน้นกินนะคะ
แล้วก็เน้นไปทั่วทีปทั่วแดนตามภาษายายน้อง เสร็จเรียบร้อย แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ ไปกินกันเลย เย้